สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะได้มาต่อเนื่องในส่วนของการตามหาตัวละครทุกตัวนั่นเอง บวกกับ Trinket ด้วย แต่ว่าวันนี้ผมอยากได้เจ้าตัวนี้มากๆ นี่ฮะยะตะ สาเหตุมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือ ความเร็วในการสกัดน้ำดำครับ <laughs> ผมอยากลองเล่นสายนี้ดูหน่อย ว่าถ้าผมเอาสุดในด้านนี้เนี่ย มันจะเร็วสักแค่ไหนกัน คือถ้าเป็นตัวอื่นที่ผมซื้อได้เลยเนี่ย มันจะมีบ้างไหมเนี่ย ผมขอเช็คดูก่อน โอ้ ตัวนี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างก็ค่อนข้างที่จะโอเคด้วยนะ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ เอาเลยไหม แต่แม่จริง ๆ ผมก็อยากเล่นScraps ด้วยนะครับ เพราะว่า skill ได้รับการ rework มา ผมก็เลยว่าจะไปเล่นตัวนั้นหน่อย ส่วนยะตานี้ก็แน่นอนครับ มันเพิ่งเป็นตัวใหม่ งั้นอ่ะ ไหนๆก็จะเตรียมเล่นสายนี้แล้ว ก็ซื้อตัวใหม่ไปเลยแล้วกัน แล้วก็จะได้ไปรวบรวมในส่วนของการวิจัยด้วย ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นเจ้าของตูนทั้งหมด 15 ตัวเนี่ย ก็ขาดแค่ 3 ตัวฮะ เดี๋ยวผมค่อยเลือกซื้ออีกทีที่หลังแล้วกัน เพราะว่าถ้าคำนวณจริงๆเนี่ย น้ำดำผมอาจจะไม่พอนะครับในการซื้อ ก็ต้องไปรวบรวมน้ำดำกันก่อน เอาละเดี๋ยวตัวนี้ผมจะเล็งซื้อไว้นะครับ แล้วก็จะรีบทำเพื่อมาทำคลิปให้ทุกๆคนได้ดูกันนะ มาฮะ อย่างที่บอกผมจะเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ Scraps ก็จะเน้นไปที่ stamina เลยฮะ 5 ดาวเต็ม ส่วนความสามารถนั้นก็เป็นการดึงตัวเองไปหาเป้าหมายนะฮะ ซึ่งตอนแรกถ้าจำไม่ผิดผมบอกว่าเป็นการใช้มือดึงไปใช่ไหม จริงๆไม่ได้ใช้มือนะครับ <laughs> ผมไปสังเกตมาแล้ว ใช้หางนะ ใช้หางในการดึงตัวเอง โดยเป้าหมายที่เราสามารถดึงได้เนี่ย ก็จะมีทั้งผู้เล่นคนอื่นๆที่เป็นตูนนะครับ แล้วก็เครื่องสกัดน้ำดำ ไอ้ตรงส่วนนี้นั่นแหละ เครื่องสกัดน้ำดำเขาเพิ่งมีการเพิ่มเข้ามา ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนี้จะน่าเล่นขึ้นหรือเปล่า สำหรับผมมันก็ดูน่าเล่นขึ้นนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นเครื่องสกัดน้ำดำอะเนาะ แล้วก็อย่างที่ทราบครับว่าเครื่องเนี่ยมันเดินไม่ได้ มันก็อยู่กับที่นะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะ เราจะจำได้ว่าเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง และพออยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเนี่ย ก็สามารถวิ่งไปใกล้ๆเครื่องครับ เพื่อทำการดึงตัวเองไปยังเครื่องนั้น แล้วก็เอาตัวรอดได้เพื่อเป็นการสร้างระยะทางให้ห่างจากเจ้าพวก Twisted มากยิ่งขึ้น คือมันต่างจากผู้เล่นครับ ตรงที่ผู้เล่นก็จะวิ่งหนีไปพร้อมกับเรานั่นแหละ ถ้าวิ่งใกล้ๆกันก็ skill นี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไร หรือไม่ก็จังหวะก็ต้องรอเพื่อนอยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อที่เราจะได้ดึงตัวเองไปยังตำแหน่งเพื่อน แล้วก็สร้างระยะห่างให้กับเหล่า Twisted นั่นเอง ซึ่งก็โอเค เกิดค่อนข้างยาก เพราะว่าเพื่อนก็น่าจะซ่อนกันหมด อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูนะ แล้วก็ในส่วนของ Trinket นั้นผมจะเน้นที่เซตนี้แล้วกันนะ ก็คือเซตที่ใส่อยู่นั่นแหละ เป็นการเน้นการสกัดน้ำดำเลย อ่ะ ยังไงเดี๋ยวเข้าไปในเกมกันครับ โดยการเล่นผมก็จะเล่นหาตี้นั่นแหละ ไปฮะ let's go มาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะช่วยในการสกัดน้ำดำด้วยความเร็วให้ดูนี่ฮะ มีขึ้นจริงด้วย โอเคโอเค เดี๋ยวผมไปหาเครื่องอื่นก่อน มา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 ไปกดตัว F นี่โอ้โห ได้ไกลนะ เดี๋ยวค่อยลองใหม่ว่าได้ไกลขนาดไหน แต่จากตะกี้นี้มันก็ไกลระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างแจ่มแต่ลืมไปโหตะกี้นี้ skill check ขึ้นนะครับ มันเล็กมาก ค่อนข้างน่ากลัว คือโอกาสพลาดเนี่ยมันจะสูงขึ้น แต่ไม่เป็นไร ด้วยความเซียนของผมเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันก็โกงอยู่นะเนี่ย ถ้าเจอในที่มืดเนี่ยมันจะเห็นไหม ผมว่าเห็นนะเนี่ยมันระบุเครื่องได้นะครับ <laughs> ในนี้มีไหม โอเค เรียบร้อยแล้วไปไปไปคือมันระบุเครื่องได้อะผมว่าที่มืดนี่น่าจะโหดนะ เพราะว่าเห็นเนาะ โอเค เพื่อนอยู่ตรงนู้นกดไปก็คือมันก็ไกลระดับหนึ่งครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่มุมห้องแล้วก็เพื่อนอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องเนี่ย โดยการที่เราเห็นนะมันก็ไม่ได้นะครับ มันต้อง มันมีระยะของมันอยู่ในการดึง ยังไงเดี๋ยวผมจะไปลองอีกสักเล็กน้อยนะครับในการดึง เดี๋ยวนะ คือมันต้องเอาเมาส์จิ้มเนาะ แล้วก็ได้ไกลขนาดไหนเนี่ย จืบอันเนี้ยผมเอาจิ้มไว้ที่คนนู้นก็ไม่ถึงนะครับ คือมันมีระยะจำกัดนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าแบบอย่างที่ผมบอกครับครึ่งห้องแล้วก็ได้เลย เดี๋ยวลองเพื่อนคนนี้นะครับ จึ๊บ โอเคเนี่ยได้ อันเนี้ยโอ้โหเห็นเครื่องเลยโคตรโกงใช้ได้ใช้ได้ชอบครับ ชอบไอการที่เห็นเครื่องนี่แหละ <laughs> อย่าแก้นะผู้สร้างกำลังดีเรียบร้อย โอ้โหเร็วมากครับ กลุ่มนี้นี่ใช้ได้เลยดึงไปจึ๊บนี่ เจ๋งดี <laughs> เดี๋ยวไปลองกันอีกทีในห้องมืดแล้วกัน เพราะว่าถ้ามันเห็นเนี่ยนั่นแหละครับ อย่างที่บอกมันจะโกงใช้ได้เลย มันจะเป็นอะไรที่แจ่มมากๆ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูที่ห้องนั้นแล้วกัน โอเคครับ ไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมลืมให้ดูเรื่องความเร็วเลยเนาะ คือตัวละครนี้ความเร็วในการสกัดน้ำดำอยู่ที่ 3 ดาว แล้วก็บวกกับ trinket ของผมไปอีกก็ประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่ง ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเหมือนกันแหม่พูดอย่างนี้แล้วอยากลอง <laughs> อยากลอง 5 ดาวเลย โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> กำลังคุยกับแก๊ปนะครับ สั่งข้าวมาอยู่ อ่ะ ห้องมืดแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าจะทำงานไหม อุ๊ยทำงาน ตะกี้นี้ขึ้นนะ ตะกี้นี้ขึ้น นั่นไง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห แจ่ม แจ่มจัด <laughs> คือผมก็เดินมั่วๆ แล้วก็เนี่ยหาเครื่องได้เลย โอ้ย ใช้ได้ครับ แล้วก็พุ่งไปตรงเครื่องนั้นๆ <laughs> โอ้โห คือโอเคอ่ะ โอเคเลย ถือว่าเป็นการ rework skill ที่ใช้ได้มากๆครับ ทำให้ตัวที่ไม่ค่อยมีอะไรก็มีอะไรฮะ อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมก็คงจะเล่นไปเรื่อยๆนะ เพื่อตามหาเรา main character นั่นเอง ไปกันครับ let's go มามะ โอ้โห ชีวิต <laughs> โอเค คือตอนนี้เหลือผมแค่คนเดียวและ คนอื่นตุยไปหมด บวกกับอีกคนที่ท้อนะครับ ออกจากเกมไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ในเมื่อเหลือผมคนเดียวแล้ว ก็ขอดูหน่อยสิว่าชั้นนี้จะเจอไหม แถมเป็นห้องมืดอีกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเครื่องสกัดน้ำดำผมก็ยังเห็นอยู่ แถมเห็นทะลุกำแพงได้ด้วย <laughs> เอาจริงนะ ผมชอบขึ้นเยอะเลยสำหรับตัวนี้ skill check อาจจะน้อยแต่ก็สำหรับผมมันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้น ผมแค่กังวลเรื่อง เรื่องความเร็วเนาะ ความเร็วของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 2 ดาวไหมถ้าจำไม่ผิด แต่ว่า stamina นี่สูงมากๆ นั่นแหละฮะ ผมกังวลแค่อย่างเดียวก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างต่ำ นอกนั้นก็โอเค ไม่ได้แย่ อ่ะ ในตอนนี้ก็ไม่เจอนะครับที่เล่นมา แต่ว่าเจอยะตะเยอะมากก็หวังว่าการวิจัยจะถึง 50 ได้เร็วนะ เพราะว่าเจอเยอะจริงๆ ไหนๆก็ไม่เจอในชั้นนี้แล้วเดี๋ยวผมขอใช้โอกาสนี้ในการโฆษณาที่ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ที่ผมหมายถึงก็คือผมได้เพิ่มระบบการสมัครสมาชิกสำหรับช่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือนได้เลย โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35 บาทต่อเดือนครับ ย้ำกันอีกทีว่า 35 บาทต่อเดือนสิทธิพิเศษที่ทุกๆคนจะได้กันก็คือป้ายตรงข้างๆชื่อของทุกๆคนนั่นเอง แล้วก็สติกเกอร์นะครับที่ผมจะเพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เห็นสติกเกอร์เนี่ยก็ให้คาดการณ์ไปก่อนว่าผมยังไม่มีเวลาไปทำ <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะรีบทำให้ละกัน แต่ถ้าใครที่เห็นสติกเกอร์แล้วก็นั่นแหละฮะ ผมได้เพิ่มเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย โดยสติกเกอร์นี้ผมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ตามความสนใจแล้วก็ความว่างของผมในตอนนั้นๆ ซึ่งณตอนนี้มีเพียงแค่ราคาเดียวนะครับ ส่วนราคาอื่นๆจะมีไหมคำตอบคือมีนะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำตอนนี้นะครับ ยังไงก็ไปอ่านรายละเอียดได้ที่โพสต์นะ ผมได้เขียนอธิบายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแนวทางในอนาคตจะมีอะไรบ้าง ส่วนณตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือนได้เลย อ่ะโฆษณาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาเกมกันต่อฮะ อุ้ย โอ้ย เฮ้ยทำได้ไงน่ะ <laughs> โอ้โห ยังไม่เชื่อสายตา ทำอย่างนี้ได้ด้วย คือตะกี้นี้ผมกดตรงนี้นะครับ คือมันยังไม่เห็นเลยมั้งน่ะ แต่กดได้ What โอ้โห จังหวะนี้ทำให้ผมรอดได้ครับ <laughs> จังหวะเฉียดเป็นเฉียดตุย โอ้โห มีประโยชน์มากๆครับสำหรับการพุ่งหาเครื่องเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีใครเลยครับ ไม่มีใครให้พึ่งพา มีแต่เครื่องสกัดน้ำดำนี่แหละที่ผมสามารถพึ่งพาได้ โอ้เจ๋งมากครับ ยังไงถ้าใครมีเจ้าตัวนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะ จังหวะเฉียดเป็นเฉียดตุยเนี่ย โอ้ เจอและ เจอและ main character นะครับ <laughs> คือผมเล่นเล่นมาก็เริ่มท้อแล้ว โอ้โห เล่นคนเดียวมันนานจริงๆ แต่เจอก็โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นชั้นนี้ชั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ชั้นที่ 14 ด้วยว่าจะมีไหม ถ้ามีก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่มีก็ไว้แค่นี้ครับ เพราะผมก็เริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ มาชั้นที่ 14 จะเจอไหม มีป๊อปปี้แล้วก็เจ้ากุ้งนะ คือจะเจอ 3 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้อีกตัวหนึ่งคือใครเอ่ยทิชา เรียบร้อยฮะ ไม่เจออ่ะไปกลับล็อบบี้กัน ไหนไหนไหนผมได้เท่าไรผมได้เท่าไร26 <laughs> คือมันก็เพิ่มมาประมาณนี้แหละ เนื่องจากบางทีผมก็ลืมไปให้มันเห็นด้วย ก็เลยได้ประมาณนี้ฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้เราได้เจอกับเจ้าตัวนี้ครับ ก็เพิ่มมา คือผมน่าจะเก็บครบนะ ก็โอเค แล้วก็ scrap ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเก็บมา ในส่วนของ trinket นั้นผมก็ซื้อได้ทุกอันและนี่เลย เขียวพร้อมซื้อทันทีนะครับ แต่ว่ายังไม่ซื้อนะ เพราะว่ามันใช้น้ำดำด้วย เดี๋ยวผมจะไม่มีไปซื้อพวกเหล่าตูน เอาละคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ได้เล่น skill ของ Scav ที่โอ้โห บอกตรงๆนะว่าดีมากๆครับ เป็นการปรับ skill ที่ผมชอบเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ก็คือสามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้แล้วกัน ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแค่ในเรื่องของ skill check เนาะที่มันจะเล็กมากๆ ก็ต้องทำใจอ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ก็กดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ